นะคะเมื่อวานนี้ปรับตัวลงแรงนะคะหลังจากที่ในระหว่างวันพยายามดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,858 แต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าราคามีการร่วงลงนะคะจากแรงขายทำกำไรค่ะอีกหนึ่งจุดคือดอลลาร์สหรัฐนะคะยังคงแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องและวันนี้เองค่ะดอลลาร์สหรัฐเพิ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 20 ปีครั้งใหม่นะคะที่บริเวณ 104.925 ซึ่งเป็นไฮสุดนับตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมปี 2002 เลยค่ะมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่หนุนตัวดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้นะคะอย่างแรกเลยก็คือเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว PPI นะคะซึ่งปรากฏว่าเมื่อเทียบรายปีเนี่ย PPI ทั่วไปมีการปรับตัวสูงขึ้นเกินคาดสะท้อนว่าเงินเฟ้อในฝั่งของผู้บริโภคยังอยู่ในระดับสูงนะคะแน่นอนเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยนะคะเพื่อสกัดเงินเฟ้อค่ะแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดยังเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องอีกจุดนึงก็ต้องบอกว่าภูมิภาคอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นยูโรโซนหรือแม้แต่กระทั่งจีนอังกฤษเองก็กำลังเผชิญกับปัญหานะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่เศรษฐกิจในประเทศเหล่านั้นจะมีการชะลอตัวลงค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ตัวเลขของฝั่งอังกฤษก็ออกมาแย่เกินคาดหลายตัวนะคะในเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้นะคะทางฝั่งเยอรมันออกมาเตือนนะคะว่ารัสเซียอาจจะใช้เรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติหรือการ supply ตัวน้ำมันเนี่ยเป็นอาวุธในการตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรจากทางฝั่งยูโรโซนค่ะปัจจัยเหล่านี้เองกระตุ้นความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนนะคะจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นแรงซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเพราะว่าถ้าดูกันแล้วนะคะเศรษฐกิจดอลลาร์เศรษฐกิจของสหรัฐเองก็ยังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งนะคะการจ้างงานเองก็ยังอยู่ในระดับที่เต็มประสิทธิภาพเศรษฐกิจเองก็ยังไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ compare การเปรียบเทียบระหว่างสหรัฐกับส่วนอื่นของโลกเนี่ยดูเหมือนว่าการที่สหรัฐมีภาษีดีกว่าก็จะมีแรงซื้อดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เองค่ะดันดอลลาร์ให้แข็งค่าและกดดันทองคำค่ะร่วงลงมาแรงแล้วก็มีแรงขายตามทางเทคนิคเพิ่มเติมหลังจากที่เขาหลุดระดับแนวรับบริเวณ 1,830 ต้นๆนะคะซึ่งถือว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแล้วก็เป็นโลเดิมของเขาด้วยค่ะการที่ทองคำหลุดกรอบนี้นะคะเป็นที่มาที่ทำให้เกิดแรงขายตามทางเทคนิคนะคะจนกระทั่งทองคำเช้านี้ในตลาดเอเชียร่วงลงมาแตะโลสุดบริเวณ 1,810 ถึง 1,811 US dollar ounce ค่ะ นี่คือที่มาที่ไปค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เทคนิคทองคำยังอยู่ใน downtrend นะคะ เพราะว่าราคายังไม่สามารถสร้างระดับสูงสุดใหม่ สร้างระดับสูงสุดที่สูงกว่าวันก่อนหน้าได้หลายวันทำการติดต่อกันบวกรวมกับการที่ทำ lower low ต่อเนื่องก็สะท้อนมุมมองเชิงลบเกี่ยวกับตลาดทองคำเพียงแต่ว่าทองคำเมื่อเช้านี้ลงมา test low บริเวณ 1,810 1,811 มาพร้อมกับสัญญาณ oversold หรือว่าขายมากเกินไปในหลาย ๆ time frame นะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทองคำณขณะนี้ดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 1,826 ถึง 1,827 US dollar ounce ค่ะ เบื้องต้นวันนี้นะคะจะมีแนวต้านระยะสั้นอยู่บริเวณ 1,835 ถึง 1,840 ค่ะ ถ้าหากทองคำไม่สามารถดีดผ่านระดับดังกล่าวได้นะคะ ยังมีโอกาสที่ทองคำจะมีการ pull back ย่อตัวลงมา retest low เดิมเมื่อเช้าบริเวณ 1,810 ถึง 1,811 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นใครที่ซื้อเอาไว้นะคะกำไรจากการเข้าซื้อไปหรือต้องการจะลดสถานะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุน อาจจะใช้โซนแนวต้านบริเวณ 1,835 ถึง 1,840 เป็นจุดในการทยอยขายนะคะ หลังจากนั้นรอการ pull back การกลับเข้าซื้อแนะนำว่ารอซื้อเมื่อราคาไม่มี low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าทุกครั้งนะคะ ก็คือมีการย่อตัวลงมาถ้าไม่หลุด low เดิมที่บริเวณ 1,810 ถึง 1,811 ค่อยทยอยแบ่งไม้เข้าซื้อ แล้วตั้ง stop loss เอาไว้ในกรณีที่ทองคำมีการหลุดระดับ 1,810 1,811 เพื่อถอยจุดซื้อมายังแนวรับถัดไปในโซน 1,805 ถึง 1,797 เป็นอย่างต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นใช้กรอบการลงทุนนี้นะคะ ลงทุนเป็นระยะในระยะสั้นๆเป็นหลักนะคะ แล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์ ติดตามการเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี เพื่อใช้ประกอบกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำค่ะ ก่อนจะลากันไปเมย์ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ในตลาด TFEX ค่ะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ